น้ำไปอาบน้ำไปกินน้ำครับ กินน้ำครับกินน้ำครับ นี่คู่นี่คู่ เก็บเอาคู่ไปอาบน้ำจากของ เออ ถือเออถือถือไปไปอาบน้ำครับ ไปเลย แล่เลย วิ่ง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  เออวิ่งวิ่งวิ่งลงสระเลย วิ่งวิ่งวิ่งเร็ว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  นี่นะคะเรามาถึงสระน้ำแล้ว ถึงสระน้ำอโนดาตแล้ว มามานั่งอาบน้ำตรงนี้ มันจะได้ตักง่ายเร็ว เร็ว ตักเองเลยนะน้ำน่ะ ตักเองเลยนะ ตักเองเลยนะ เอาตักเองเลยเออ เออ เออตักเองเอาขึ้นมายกขึ้นมา ยกขึ้นมาเร็วๆขึ้นมา ขึ้นมาให้พ่อขึ้นมาให้พ่อ โอ้โหได้จริงๆครับ อย่าลงไม่ได้ตักเอาตักเอา ตักลูกตัก ตักตักตัก อย่าปล่อยเชือกนะ เออเออเออเอาขึ้นขึ้นขึ้นเอาขึ้นมานี่ขึ้น เจ็บขึ้นเออเออสูงสูงเย้ เออเก่ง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  โอ้ตักน้ำเป็นด้วยอุ้ยทำไมหนูเก่งจังอีกทีลูกเอามาอีกทีอ่ะ เอามือดันลงเออมือดันน้ำลง เออเอามือดันกระแป๋งลง เออเก็บขึ้นทีนี้เก็บขึ้น ดึงเชือกขึ้นเออเก็บขึ้นลูกดึงดึง ดึงลูกดึงเออดึงดึงลูกดึงขึ้นมาเออยกขึ้นมาลูกยกขึ้นมา ยกขึ้นมา ยกขึ้นมาครับยกขึ้นมา ยกขึ้นมาครับยกขึ้นมาเอออ่ายกขึ้นมาครับ อ่ายกขึ้นมาครับ อ่ายกขึ้นมาครับ เออเก่งมากครับเก่งมากเก่งมากอ่ะ ชีวิตประจำวันผมครับ ช่วยงานบ้าน นี่เป็นเรื่องปกติของผมครับ จะเอาลงไปทำไม หนูจะเอาลงไปทำไมลูก หนูไม่เอาเจ้า โอ้เห็ดไปตัวถีบตัวแดนเนาะลูกข่อยก็ได้